เลยเราจะไปทานชา ฉุยฟงกัน นี่นะครับ ไร่ชาด้านข้าง สวยงามมากเลยครับ ส่งให้เพื่อนดูกันนะครับ ได้ชมกัน บรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับ
ตอนนั้นไอ้ได้ยังตัวเล็กๆอยู่เลย
โอ้โห นับว่าเรามีโอกาสได้มาถือว่าเป็นการดีนะครับ อือหือไร่ชาฉุยฟง โอ้โห สวยงามมากครับ อือหือ สุดยอดจริงๆ ทำคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ได้ชมบรรยากาศ และก็จะได้ทานชากับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับ
มาไม่ค่อยเยอะ
อือหือ เนื้อที่หลายพันไร่นะครับ หลายพันไร่เลย
ค่อยมียอดนะ
ฮะ
ยอดไม่ค่อยมี
เหมือนเขาเก็บหมดแล้วเนาะฟ้า
อือหื อ
เขาเก็บเป็นล็อตๆไงเป็นแปลงๆไง
โอ้โห บรรยากาศตรงนี้นะครับ ใครได้มาแล้วมาเช็คอินแล้วมาถ่ายรูปกันก็ถือว่ามีความสุขกันแล้วนะครับ
ตัดไป ตัดไป
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถกันอยู่นะครับ โอ้โห คุณธิดาต้องชอบแน่นอนเลย อือหือ
อ้าวไม่จอดข้างบนเหรอ
มันละครับ
มันมีทางขึ้นนะป๋า
มันละครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ ตามกันมาเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ ให้เด็กๆชมอยู่นะ
อืม สวยงาม เขาถ่ายรูปเหมือนเราหรือมั้งครับ อ้าว บรรยากาศตรงนี้นะครับ พี่ซอนจับภาพไว้แบบนิ่งๆ แบบมืออาชีพเลยนะครับ
รถรถจะจอดเต็มเปล่า
อือหือ
วงเวียนวงเวียน
วงเวียนวงเวียนไง
ชาชาชา
อยู่ตามวงเวียนก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนกันเลย
โทรศัพท์ใครเข้ามา
เออ
เดี๋ยวค่อยรับนะครับ เพราะว่า พี่ซอนกำลังจับภาพอยู่นะครับ ภาพกำลังนิ่งๆอยู่นะครับ เพื่อความสวยงามของภาพโทรศัพท์เราสักครู่นะครับ โอ้
มันไงภูเขาทั้งลูกอะ
อือหือ สวยงามมากเลยครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ พี่ซอนจับภาพแบบนิ่งๆนะครับ โฟกัสไว้ทีเดียวตั้งกล้องไว้ ใช้มือประคองไว้นะครับ ติดกับกระจกรถ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่นิ่งๆนะครับ กล้องให้นิ่งๆที่สุดนะครับ
มีไหม
เดี๋ยวให้ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย หาที่จอดรถอีกทีนึงนะครับ
เนี่ยแหละแหละคันนี้ออก